สวัสดีครับ จ่าไข่เกษตรชาวบ้านนะครับ ก็วันนี้จ่าก็จะพาเพื่อนๆมาปลูกหอมเนี่ยนะครับ เป็นหอมที่ใช้กินใบหรือหอมแบ่งเนี่ยนะครับ ก็เพื่อนๆก็ ไปซื้อหัวหอมมาอย่างเงี้ยครับ ราคาก็ไม่แพงครับ ก็ปลูกไว้กินใบสำหรับพี่ๆเพื่อนๆที่ไม่มีพื้นที่ก็จ่าก็ จะมาเนี่ยนะครับทำเกี่ยวกับใช้ขวดเหลือใช้นี่นะครับ ในการปลูกหอมก็เอาไว้กินเองนะครับ ปลอดสารพิษ เราก็จะได้ปลอดภัยด้วยนะครับ สำหรับเจ้าหัวหอมก็เป็นแบบนี้นะครับ แล้วก็ อุปกรณ์ที่จะใช้นะครับ ก็จะมีนี่ครับเชือก ถ้าเพื่อนๆไม่มีเชือก ได้แบบนี้ก็ใช้เศษผ้าก็ได้ครับ ที่จะเอามาเป็นส่วนประกอบที่จะนำมาใช้ นะครับก็เดี๋ยวเราไปชมกันครับวิธีการ ก็เราได้ขวดมาแล้วนะครับ เราก็ทำการตัดขวดเลยครับ นี่ก็ได้ขวด แบบนี้ครับ ตัด ตัดให้เขาตรงสักนิดนึง นี่เมื่อเราได้แบบนี้แล้ว ตรงนี้ก็เจาะรูครับ ของก็ใช้หัวแรงนะครับ จี้เจาะรู นี่ แบบนี้ แล้วก็นำเชือกที่เราเตรียมไว้เนี่ยนะครับ ยาวสักประมาณที่เรา ตัดขวดเนี่ยนะครับ ความยาวของเขา เราก็ร้อยใส่เข้าไปในรูครับ เสร็จแล้วอันนี้ก็เป็นดินปลูกที่ ผสมเองนะครับ ก็ใส่ปุ๋ยใส่อะไรเรียบร้อยแล้วนะครับ นะครับเราก็ดึงเชือกนี้ไว้นะครับ เนี่ยเชือกก็อยู่ประมาณนี้นะครับ เราก็ ใส่เขาเข้าไปครับใส่ดินเข้าไปครับ ถ้าเพื่อนๆไม่สะดวก ทำดินปลูกเองก็ หาซื้อดินถุงมาก็ได้ครับ นี่ เราก็ใส่ดินแบบนี้นะครับตรงนี้ก็ จะใช้ ก้นขวดที่เราตัด สวมทับวางลักษณะนี้ นะครับ ก็เนี่ยครับเพื่อนๆ นำ หอมนะครับที่เราเตรียมไว้นะครับ ยัดปลูกใส่ลงไปครับ นี่ใส่ ใส่กระดินนี้ลงไปเลย นี่เขาก็เริ่มงอกแล้วครับ ก็สำหรับเพื่อนๆที่ ไม่มีพื้นที่ในการปลูกก็วิธีนี้ก็สะดวก นะครับแล้วก็เพื่อนๆท่านไหนที่ จะใช้ขวดที่ใหญ่กว่านี้ก็สามารถทำได้นะครับ อันนี้เราก็ นำเจ้าก้นขวดนะครับใส่ลงไปครับ นี่แบบนี้ เขาก็จะตั้งได้แบบนี้ครับ เมื่อ ตั้งได้แบบนี้แล้วนะครับ เพื่อนๆก็ รดน้ำครับ เนี่ยครับรดน้ำเข้าเป็นประจำทุกเช้าเย็นเสร็จแล้วนะครับ น้ำที่ อยู่ใน ขวดแก้วนี้ นะครับเขาก็จะดึงความชุ่มชื้นขึ้นไปให้กับดินนะครับ นี่เป็นอย่างนี้นะครับ เสร็จแล้วนะครับสำหรับประเด็นก็คือว่าเมื่อตอนที่เขางอกแล้วนะครับใบเขาก็จะยาวขึ้นมาแล้วก็จะทำอาจจะทำให้ใบเขาหักนะครับเพื่อนๆก็ใช้ขวดน้ำเหลือใช้นี่เหมือนกัน นะครับ ตัดตัดเขาครับ นี่เมื่อตัดหัวตัดท้ายเข้าแบบนี้แล้วนะครับ ใช้กรรไกรตัดเลยครับ นี่เสร็จแล้วเพื่อนๆก็ คลี่ขยายเขาออก ครับ นำเข้ามา ครอบไว้ลักษณะนี้ ครับ ก็จะได้แบบนี้นะครับ นี่ เวลาเขา งอกยาวขึ้นมานะครับเขาก็จะ ไม่หักนะครับใบเขาก็จะไม่หัก เพราะว่ามีเจ้าตัวนี้ คอย อรองรับนะครับก็อย่างที่ทำให้ดูแบบนี้นะครับก็วิธีง่ายๆนะครับเพื่อนๆสามารถนำไปใช้ได้นะครับสำหรับในการปลูก หอมก็นี่นะครับที่จะทำไว้ ไว้กินด้วยแล้วก็เอามา ให้เพื่อนๆได้ชมด้วยนะครับ ก็เขาก็มีใบยาวอย่างนี้เลยครับเขาก็จะไม่หักนะครับเนี่ยเขาก็จะมีเจ้าเนี่ยรองรับไว้นี่นะครับ เนี่ยเขาก็จะมีเจ้านี่รองรับไว้โดยที่ ใบเขาก็จะไม่หักก็จะสวยงามนะครับแต่นี่ ก็เอาขึ้นมาให้ดูนะครับนี่ ก็ไม่ต้องรดน้ำเป็นประจำก็ได้เพราะว่าน้ำเขาจะมีขึ้นมาหล่อเลี้ยงความชื้นชุ่มชื้นให้กับ หอมที่เราปลูกเป็นประจำนะครับนี่ก็เพื่อนๆดูครับ ถ้าเห็นนะครับนี่เขาก็มีรากโอ้โหยาวมากเลยครับยาวขึ้นจนถึงข้างล่างเลย ก็นี้จ่าก็ปลูกไว้ ได้ อาทิตย์กว่าๆนะครับเขาก็ขึ้นมาแบบนี้ นี่ ก็บำรุงด้วยฮอร์โมนไข่อะไรด้วยครับเนี่ยเขาก็จะสวยแบบนี้แหละครับ เนี่ย อันนี้ครับทั้งสองอันเลยครับ นี่ มีเจ้าตัวให้น้ำนี่รากเขาก็ยาวนี่นะครับ นี่ใบเขาก็สดสวยครับก็เดี๋ยวเจ้าอันนี้ที่เราปลูกใหม่นะครับเดี๋ยวเขาก็จะยาวขึ้นมานะครับนี่สำหรับเจ้าต้นหอมที่เราปลูกเอง ก็สำหรับจ่าก็แนะนำนะครับถ้าเพื่อนๆคิดว่าจะใช้ขวดใหญ่กว่านี้และได้ปริมาณที่เยอะกว่านี้ก็สามารถเปลี่ยนใช้ขวด หนึ่งจุดห้า ลิตรได้นะครับก็เป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆที่อยากปลูกหอมไว้กินเองแล้วก็ปลอดสารพิษแล้วก็ ประหยัดด้วยนะครับไม่ต้องไปซื้อต้นหอม ก็เพื่อนๆที่ไม่มีพื้นที่ก็สามารถใช้ขวดที่ใช้แล้ว นำมาประยุกต์ใช้อย่างนี้ได้ครับ ก็คงเป็นประโยชน์และเป็นสาระดีๆที่ นำเสนอนะครับก็ยังไงจะฝากเพื่อนๆช่วยกดไลค์กดติดตามกดเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชมคลิปวิดีโอจ่าจนจบ สวัสดีครับ